ของจริง
ของจริงเลย
เอาของจริงเลยไม่ได้ทำการแสดงนะ อันนี้ของจริงนะ
ลุงกลมเอาของจริงเลย
ของจริงเลยลองดูซิพรวดออกไประวัง ชัวโอ้ยเลื่อย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา
อ้าวดีดีดีดูนี่ดูนี่
วันนี้เราจะมาขุดไผ่ด้ามขวานครับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะอันนี้ง่ายมากเลยขุดพวออกเลยครับ อ้าวนี่ไผ่ด้ามขวานหน้าตาเป็นยังไงครับนี่ ลองดูนะ อ้าว ชัวนะตัดสะดือพอขุดรอบๆตัดสะดือชัวออกเลยง่ายมาก เห็นไหมนี่
ดึงไปนู่นดิดึงไปนู่น
ขุดสะดือออกออกแล้วนั่นเห็นไหมมันมีสะดือตรงข้างๆที่มันจะไปหาเพื่อนมันนะ อ้าวนี่ครับนั่นแหละอันนี้ลองดูดินะในมือเอาตัดให้ดูหน่อย มาของจริง
ของจริงเลย
เอาของจริงเลยไม่ได้ทำการแสดงนะอันนี้ของจริงนะ
ลุงกลมเอาของจริงเลย
ของจริงเลยลองดูซิพรวดออกไประวัง ชัวโอ้ยเลื่อยนี่ไม่ได้เรื่องแล้วเว้ยไม่ค่อยคมแล้วมั้ง
โถมแล้ว
ตรงนั้นแหละขุดรอบๆก่อนแล้วก็สะดือมาอยู่ตรงนั้นแหละ ระวังชักกัน โดนนักเขาเรียกว่าคางตายเลยนะ แป๊บเดียวเห็นไหมนั่นแหละชัวก็เสร็จแล้ว
เฮ้ย
นั่นแหละนี่ครับ ไผ่ปูเท้าเอ๊ะปะเท้าอะ
เต้า
ปะเท้า ไผ่
ระไซปะเท้าแต่เจ๊
ปะเท้าระไส้ปะเท้า ระไส้ปะเท้าก็คือไผ่ด้ามขวานครับ ก็ดูลำเขานะครับตรง นะครับแล้วก็ มันข้อดีคือทนน้ำท่วมเนี่ยลุงกำลังเขาเรียกว่ากำลังทึ่งกับมันเฮ้ยไผ่แบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าทนน้ำท่วมได้ นะครับเนี่ยมาปลูกปนไปหมดเลยดูดิเดี๋ยวให้ดูลุงกลมให้ดูเนี่ยเดินหาวันๆเดินหาไปเถอะว่าอยู่ตรงไหนนะเดินไปเถอะ เจอแล้วก็เจอแล้วเห็นไหมครับนี่ก็ ขุดไป เป็นแม่พันธุ์ต่อขยายต่อเนี่ยจริงๆถ้าไม่รีบมากจะตอนนะเนี่ยแต่ว่าเอาละไม่ต้องตอนละขุดก่อนเลย ตอนก็ได้นะตัวเนี้ย โอเคอันนี้ก็ตอนนี้มันชื้นๆนะ ดูลำของเขานะครับตรง ลำตรง กินได้ด้วยนอ
ระไซปะเท้า
ปะเท่าอะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ